Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาละครับกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart คนเดิม กับเกม Minecraft PE ก่อนที่จะไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่ว่าเข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมก่อนคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆและยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะรับการเอ้ยเป็นหนึ่งดียังลืมอะไรเปล่า อย่าลืมกดลูกกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะไม่รีวิวออนไม่ได้มารีวิวออนแต่เราจะมา สอน ใช้คำสั่งแบบเร่งเวลาหยุดเวลากันนั่นเอง ซึ่งที่ผมมาอยู่หน้านี้เพราะว่าคือเพิ่งอัดคลิปไอ้นี้เสร็จไปอะไรนะ ไอ้ต้นไม้แร่ ก็ คือนี่เห็นไหมยังมีต้นไม้แร่อยู่ คือผมจะมา แบบว่า อะไรนะ เข้าเกมไปเถอะแล้วค่อยพูด คือผมจะมา ก็จะมาทำไอ้นั่นแหละ มาสอนใช้คำสั่งเร่งเวลาหยุดเวลา แต่ว่า คือผมจะทำคลิปไอ้นี้ด้วยทำปกคลิปของ add-on ต้นไม้แร่ ก็เลยใช้เอาตอนนี้แหละ เพราะว่าต้นไม้แร่คือมันใบไม้มันจะร่วงอ่ะ ใบไม้มันจะร่วงเองทั้งที่เราไม่ได้ตัดต้นไม้ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องใช้คำสั่งหยุดเวลา ก็เลยคิดนึกๆแล้วมาทำคลิปไปเลยดีกว่ามาทำคลิปแบบ ทำคลิป กำลัง ทำไมผมพูดไม่ค่อยออกฟะ ต้อง คนผู้ดูเอ้ยคนผู้ดูคน ผู้ชมคนดูทุกท่าน คงจะรำคาญเรียบร้อยแล้ว เอาเหอะ ก็ตามนั้นผมจะ กูไม่พูดแม่งละ ไปดูกันเลยดีกว่า มาก็เข้าเกมได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้มี คลิปก่อนในนี้ตัดทิ้งไปนิดหน่อย มาเอาตัวอะไรดียังมารอดูกันเนาะชอบสีเขียว เอ๊ะหยุดเวลาไปยังเนี่ย อ๋อใช่เราจะ มาทำไอ้นี่ว่าหรือไม่ได้ไงเนี่ยอ่ะ ก็ พี่ไม่เลยมาทับ คำสั่งในการหยุดเวลาเร่งเวลาก็เนี่ยทับ เกม รู Randomtickspeed ผิดตรงไหนตัวโอตรงนี้ ผิดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมั้งเนี่ยแรมโอ้โหโอ้โห พูดถูกแต่เขียนผิด Randomtickspeed ไม่ได้ดูไง กดอย่างเดียว พูดอย่างเดียว แล้วก็เลือกเวลาก็คือ เวลาปกติก็คือ1เนี่ยคือเวลาที่เราใช้กันอยู่ปกติ ถ้าไป0ก็จะเป็นการหยุดเวลา เอา 0ไม่โดน อ่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะเร่งก็แค่ปรับเป็น1ปรับขึ้นมาเป็น10เป็น20เป็น1,000อะไรเงี้ย โอเค ถ้าต้องการหยุดเวลาก็มีแค่เลขเดียวคือ0ซึ่งวันนี้เราจะไม่หยุดเวลาเพราะว่า ไอ้ต้นไม้มันจะร่วง อ่ะ เนี่ยถ้าไม่หยุดเวลาไว้เดี๋ยวใบไม้มันจะร่วง ก็มา ถ่ายคลิป ไม่ใช่ถ่ายคลิป ถ่ายหน้าจอ อ่ะ ไปหนึ่ง HUD เปิดเราจะไม่ได้ปิดมือเหรอ อ่ะ เอ้ย มันทำไมมันยังร่วง เดี๋ยว ผมก็จะหยุดเวลาแล้วนะ ไม่อยู่ในสิ่งที่คาดการไว้ มันไม่น่าร่วงได้สิเฮ้ย สิเฮ้ย เอาต้นไม้ธรรมดาไปดิ เมื่อหยุดเวลาไปแล้วมันก็ไม่น่าขยับได้ ต้นไม้ธรรมดามา อ่ะ เก็บไปพวกรอบๆนี้ก่อน วาง ปุ๊บ อ่ะ โอเค ไม่ร่วงเนาะ ร่วงไหมเอ่ย เห็นไหมมันก็ไม่ร่วงเห็นปะ ใบไม้ไม่มีหล่นสักต้น ไม่มีหล่นสักเม็ด แต่หน้าพวกนี้มันเป็นใบไม้จากแอดออนไง มันก็เลยร่วง โอ้ อดเลย ต้องมานั่งแบบรีบๆถ่ายรีบๆอะไรเชียว งั้นก็ไปเร่งเวลากันเลย เอาสัก1,000ทีมันก็จะร่วงแบบเร็วโคตร ปั๊บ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  <laughs> ไม่กี่วิหมด อ่ะ ปรับเป็นปกติ แล้วก็ ต้องเลือกดีๆ ต้องวางดีๆ ต้นอะไรกันดีวะ เลโตน เราก็ต้องเลือกมุม มาวาง โชเดะ มุมนี้ก็ได้อะ รีบๆถ่ายเร็ว คิดอีกที ในปกโอเค จบคลิปเลย แต่ว่าถ้าผู้ชมตอนเห็นปกคลิปก็น่าจะออกมาอีกแบบ เพราะว่านี่แค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆเนี่ยปกคลิปไม่ใช่แบบนี้หรอก มา โอเค ก็ เปลี่ยนไอเทมที่ถือในมือได้ไหมเนี่ยเกะกะจริงๆโอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้า bye นะ See you again bye นะคืออะไรฟะ